เฮ้ดอทุกคน วันนี้มาในหัวข้อเกิดมาเพื่อฟังตัวเองนะคะอ่ะหายใจเข้าลึก พอดีว่าเมื่อคืนเตยไป พอดีเตยไปอ่าน เขาเรียกว่าเอ่อ Human Design เนาะทุกคนเกี่ยวกับอืมเกี่ยวกับ gift พรสวรรค์ของประทานอะไรอย่างเงี้ยที่เรามีมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างงี้ตอนแรกเตยก็ เอ่อแฟนก็ถามว่าเอ่อว่าเตยเนี่ยมีพรสวรรค์หรือว่าของประทานอะไร <laughs> เตยก็เลยบอกแฟนว่าเอ่อพรสวรรค์ของเตยก็คือ ความสับสน <laughs> ความสับสน ความสับสนเนี่ย ทุกคนอันนี้เตยอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่า สิ่งที่มันมีในตัวเราอะไม่ไม่ว่าจะเป็นอีกด้านหนึ่งที่เราไม่ชอบนะ คุณสามารถที่จะเป็นเราชนะ สามารถที่จะ ไปอีกฝั่งหนึ่งได้ เหมือนเหมือนคำสอนอับราฮัมิกอะที่เขาสอนว่าการที่เรารู้ในสิ่งที่เราอะไม่ชอบ มันก็ยังมีคุณค่าเลย การที่เราบังคับมันเหมือนกับว่าคำสอนของอับราฮัมฮิกเนาะที่บอกว่าเราลงมาเกิดอะในทะเลที่มันมี contrast มีความหลากหลายใช่ไหมเพื่อที่เราอะจะได้ จะได้อะไร เดี๋ยวคิดแป๊บ จะได้รู้ <laughs> อยู่ดีสมองก็หลุดเพราะว่าไปคิดอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> สุดยอดเลยอะสติแบบโอ้โห เตยกำลังเตยกำลังคิดว่าเออเตยตัดคลิป พอดีเตยพูดเรื่องถึงเรื่อง contrast เนาะพอดีเตยตัดตัดคลิปเสียงของท่านเจ้าอาวาสไว้แล้วเตยอะตัดต่อไว้แล้วเตยคิดว่าเออเดี๋ยวเตยจะเอาไปลง YouTube เนาะเมื่อกี้เตยก็เลยหลุดนิดนึง <laughs> ขำเวอร์ อ่ะเราเขาเรียกว่าอะไรนะเราอะ มาเกิดบนโลกใบนี้เรารู้ว่ามันมีความหลากหลายมี contrast เพื่อที่เราอ่ะอันนี้มันเป็น สิ่งที่เราได้ยินมาบ่อยใช่ปะเตยก็ได้ยินมาบ่อยมานานด้วยนะเตยเพิ่งมาเข้าใจเมื่อไม่เท่าไหร่นี้เองเมื่อตอนที่คุณตู่เขาทำคงทำคอร์สบีซงบีซอสอะไรก็ว่าไปเราก็เพิ่งได้มาเข้าใจละเอียดละออในเรื่องนี้บวกทั้งแบบเออ มันก็ตกผลึกจากประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างมาด้วยเนาะแต่ก่อนอะ เป็นคำพูดที่แบบเหมือนเตยได้ยินแล้วเตยก็พูดแบบท่องจำอ่ะเหมือนก็เอ้ยกอไก่ข้อไข่ในเล้าแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เก็ตในมันจริงๆอ่ะทุกคนก็เพิ่งมาจะมาเข้าใจเรื่องเรื่องนี้เลยนะแต่ก่อนก็คือไลฟ์แล้วก็พูดคำนี้บ่อยมาก อย่างที่เตยแชร์ไปเนาะในคำพูดของพี่วชาน่ะแม้แต่ความหนักเรารู้สึกหนักอึ้งในชีวิตอ่ะมันยังมีคุณค่าเลยพอเวลาที่เรารู้สึก เช่นเรารู้สึกไม่มีความสุขอะเห็นไหมหลายคนอะก็ทำให้ทุกคนอะมาตั้งใจเรียนสัจธรรมอย่างจริงจังเพราะว่ารู้สึกว่าอ๋อมันเบาฟังแล้วมันเบามันตื่นรู้มันกระจ่างมันดีมากเลยค่ะแล้วก็ตั้งใจเอาตัวเองมาฝึกฝนเห็นไหมว่ามันมันสิ่งนั้นมันมีคุณค่าแม้แต่การหนักอึ้งในชีวิตหรืออะไรก็ช่างที่บางครั้งเราคิดเหมือนมันจะเป็นเรื่องไม่ดีจริงๆมันก็มีสิ่งดีๆมีคุณค่าอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกเรื่องที่เข้ามาก็คือดีหมด <laughs> จริงๆทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตเราอ่ะก็คือดีหมดอ่ะหายใจเข้าลึกหรอก เพราะที่เตยเล่าเนาะว่าเหมือนกับว่าเออที่ที่แฟนบอกว่าอ๋อแล้ว เออพรสวรรค์ของที่รักคืออะไรคะเตยก็บอกว่า คือความสับสน คือคือที่บอกว่าความสับสนเพราะว่าอะไรเพราะว่า สมัยก่อน แต่ก่อน คือเล่าแบบบีบๆนะไม่ได้ว่าอยากขยี้ขี้มากแต่อยากจะบอกว่าไม่ว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ในอยู่อยู่ในจุดไหนก็ช่างในสิ่งที่ทุกคนเป็น ทุกคนสามารถอัปเกรดจวดจวดไปได้เลยอย่างไพศาล เพราะว่า เตยเคยเป็นคนนั้นมาก่อน แล้วก็เจอคนเยอะมากมายถ้าคุณยัง keep going ไปต่อเจรไนให้ตัวเองไปต่อในการวิวัฒน์ในการเติบโตทางจิตวิญญาณนะ ยังไงคุณทำได้แต่ก่อนเตยก็เป็นคนหนึ่งที่มองคนอื่นว่าแบบทำไมเขาเก่งจังบางเตยมองรุ่นพี่ที่เขามาก่อนเตยอ่ะรุ่นพี่หลายคนที่แบบอยู่ในยุคบุกเบิกอ่ะที่เขาแบบ เขาสุดยอดมา กเขาเก่งมากเขาแบบโห ทำไมเขาสุดยอดขนาดนี้แบบมันช่างห่างไกลซะเหลือเกินซึ่งตอนนั้นเราอ่ะแบบเพิ่งมารู้ศีลธรรมใหม่ๆแล้วยังมีของเก่าหรือว่าใดๆมาน่ะทุกคนแต่เตยอยากบอกทุกคนเลยว่าทุกคนทำได้มากแล้วตอนนี้เตยเจอคือระหว่างเส้นทางน่ะมันมีคนใหม่เข้ามาตลอดเวลาเนาะแล้วคนเก่าก็มีการเติบโตเตยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของทุกคนแบบ เยอะมากอ่ะเยอะมากที่มันเห็นทุกคนเตยเห็น before after ของทุกคนเยอะมากเตยเลยอยากบอกเลยว่าไม่คือคุณเนี่ยอย่าแบบ ไม่ต้องมองในปัจจุบันคุณเลยนะเพราะว่ายังไงก็ช่างคุณกำลังเติบโตอยู่แล้วทุกวัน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 อ่ะคุณมีการเกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่แล้วคุณก็เติบโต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 โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองอ่ะไปเปรียบเทียบกับใครเลยแต่มันคือการที่แบบเปรียบเทียบกับตัวเองในวันแรกอ่ะวันแรกที่เรามารู้ศีลธรรมดูดิกับวันเนี้ย เราโคตรจะเกิดใหม่เป็นคนละคนขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเราจะได้ไม่ต้องไปไปเอาตัวเองไปเทียบกับใครมีแต่การเทียบกับตัวเองที่เตยเล่าแหละว่าตลอดเส้นทางที่เตยฝึกศีลธรรมมาน่ะเตยไม่เคยเอาตัวเองไปเทียบกับใครเพราะว่ามันมีแต่คนเก่งๆอยู่แล้วไง <laughs> เทียบไปมันก็เท่านั้นเพราะว่าเราแบบดองแดงดองแดงเพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่มีการแบบ ไม่มีความรู้สึกหมายถึงระหว่างที่เตยฝึกสัจธรรมมาในเส้นทางนะมันก็เลยค่อนข้างไม่มีความรู้สึกจะไปน้อยเนื้อต่ำใจหรืออะไรเพราะว่าเพราะว่ามันมีแต่คนเก่งกว่าเราอยู่แล้วไงเราก็เลยได้แต่แบบว่าเออโอเค ชื่นชมตัวเองนะว่าเราเออเก่งขึ้นนะแล้วเราก็ฝึกไปในลู่ในเลนของเรา ตลอดรู้ตัวอีกทีก็คืออ้าวมาไกลแล้วอย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้วคราวนี้กลับมาที่บอกว่าไม่ว่า ตอนนี้ปัจจุบันไม่ว่าเราเกิดมาเราจะเป็นใครก็ช่างเราสามารถที่จะสวิตช์ไปเป็นอีกฝั่งตรงข้ามได้ เช่นเตยบอกว่าเตยเกิดมาเตยเป็นคนคิดมากใช่ไหมตั้งแต่เด็กเตยจะเป็นคนที่คิดมาก อ่าพี่ตุ๊กสวัสดีค่ะเตยจะเป็นคนที่คิดมากมาก ตั้งแต่เด็กแล้วตอนเด็กๆตั้งแต่เด็กเกิดมาจะเป็นคนที่มีความสุขไม่เป็นไม่รู้ว่าการแบบคน แบบ ไม่ใช่คนร่าเริงเบิกบานอ่ะทุกคนเข้าใจไหมไม่ใช่คนเบิกบานเลยตั้งแต่เด็กจนโต แต่มันคือสิ่งที่เตยเลือก เลือกให้ตัวเองว่าว่าว่ามันเป็นสิ่งที่ฝึกได้ที่เตยเล่าว่าเตยไปอ่านงานวิทยาศาสตร์อ่ะพวกแบบงานวิจัยเกี่ยวกับคนที่เขามีความสุขอ่ะว่าเออเขาทำยังไงอ่านเป็นงานวิจัยเลยนะงานวิจัยวิทยาศาสตร์ที่เขามีการทดลองต่อเนื่องในกลุ่มคนมาเป็นระยะเวลายาวนานอะไรอย่างงี้ เนี่ยแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เตยตั้งใจเลือกจงใจเลือกให้กับชีวิตตัวเองเห็นไหมว่ามันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเกิดมาแล้วเราจะแบบว่าเออจะต้องเป็นสิ่งนั้นเลยแบบว่าคนนี้เขาเกิดมาเขาเขาเก่งกว่าเราหรือว่าอะไรแต่มันเป็นสิ่งที่มันฝึกได้เหมือนที่ทำไม ทุกคนแบบว่าถามอะไรเตยแล้วเตยสามารถตอบได้ใช่ไหมแล้วก็ค่อนข้างจะตามค่าพลังงานนั้นๆอันนี้พี่อ้อก็บอกด้วยนะ พี่อ้อบอกเตยเตยอ่ะมีการเกิดการเกิดความสับสนเหมือนกันว่า ในช่วงที่เตยแบบเหมือนสภาวะเปลี่ยน เรียกเรียกว่าสภาวะหรือเรียกอะไรคลื่นเปลี่ยนคลื่นคลื่นหรือปัญญาภายในเราเปลี่ยนอ่ะ มันก็จะแบบว่า มันก็จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเราไปอีกอีก เลเวลนึงอ่ะทุกคนเข้าใจไหมซึ่งมันจะเหินฟ้ามากแล้วมันก็จะมีคนแบบมาฟ้องอยู่ว่าคนเขาก็จะไปบอกว่าเขาอ่ะฟังเตยพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> เหมือนแบบมันเหินเกินไปเขาฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ซึ่งมันก็ทำให้เตยอ่ะอุ้ย
กรุณาลองดูใต้ช่องปุ่มเพื่อรับบัตร
ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์เบอร์หน้าไม่ไหวแม่
กรุณารับบัตร
ฟิลเตอร์กระพริบ ฟิลเตอร์ก็คือ detect หน้าไม่ได้มืดจัดสวัสดีค่ะคุณปิ่นนี่คนสวยสวัสดีค่ะพี่นิดสวัสดีค่ะเงินเข้าแต่เช้าเลยเย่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 ขอบคุณค่ะพี่นิดก็คือเลิศมากปังมากเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ใช่เราจะได้พัฒนาทุกวันสวัสดีค่ะเจเพียวนะคะพี่บุ๋มคนเจเพียวคนปังคนเลิศ อ่าโอเคมาเมาต่อนะคะ <laughs> มาเมาต่อในความมืดนะคะทุกคนอ่ะโอเคไม่ว่าที่เตยเล่าเนาะว่าเตยเกิดมาเป็นคนที่ คิดเยอะมากตั้งแต่เด็ก แล้วก็เป็นคนที่แบบ ความคิดบนด้วยนะเตยเลยเข้าใจคนที่เขาคิดบนอ่ะมันเป็นยังไงเราเลยสามารถที่จะแบบสอนเขาได้ไงเพราะว่าเราเข้าใจเขามันจะเป็นเหมือนลักษณะซีตกล่องอ่ะ มันจะอันเดิมซ้ำๆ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 ไม่ไปไหนอ่ะคือบางคนหลายหลายคนอันนี้เป็นระดับผู้ตื่นรู้เนาะบางทีพูดไปขนาดพูด มั่วซั่วตัวหลัวไปนิดนึงหูเขายังเป็นหูเพชรจับได้แต่ลักษณะบางคนแบบบางทีเรียนมาเยอะฟังมาเยอะเขายังไม่ get อันเนี้ยต้องต้องช็อต <laughs> ช็อต ช็อตช็อตช็อตหมายถึงว่าเหมือนจ่ายยาแรงสักหน่อย ช็อต ตลกอ่ะต้องช็อตเข้ามาเข้ามาชัดเข้ามาชัดหน่อย เข้ามาเข้ามาชัดเข้ามาชัดหน่อย มันก็เขาเรียกว่าอันนี้อันนี้พี่อ้อบอกเนาะว่า หมายถึงว่าหนามเตยน่ะจะแบบ พูดตามค่าพลังงานของคนนั้นๆจะไม่ได้พูดรวม หมายถึงลักษณะบางทีคนนี้ที่มาถามค่าพลังงานเขาอยู่เท่านี้ต้องตอบเขาที่เท่านี้แต่ถ้าบางคนมาอีก step หนึ่งถ้าเป็น step เหินแล้วอ่ะเราต้องพูดในระดับ advance เขาไปเลยเพราะว่าเขาต้องให้เขาเหินไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพี่อ้อเลยบอกว่าเออหมายถึงว่าหนามเตยน่ะจะเป็นคนที่ตอบ พูดตามค่าพลังงานของคนนั้นๆที่เขาเข้ามาฟังตอนแรกเตยก็มีการสับสนนะทุกคนมีการสับสนในการแบ่งปันมากว่าเอ้ยจะเอายังไงดีเราจะเราจะเหินฟ้าไปเลยไหม หรือเราจะแบบ มาไต่ step ตรรกะ ลำดับขั้นหนึ่งสองสามเตยเคยพยายามแล้วนะตอนตอนที่เตยเหินเหินแรกๆอ่ะเตยพยายามอยากที่จะมาไลฟ์แล้วก็อธิบายเป็นแบบ step ตรรกะแบบที่เราเคยทำมาเพราะแต่ก่อนเราจะเป็นคนที่อธิบายคนได้ get เข้าใจดีมากเพราะเราจะแบบพาไปทีละ step พาไปทีละขั้น คือซอสเรารู้เลยว่าซอสไม่อนุญาต <laughs> ซอสจะพาเราเหินฟ้ามากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเตยก็แบบว่า มันก็เพราะฉะนั้นเราก็เลยตกผลึกว่าเอ้ยแล้วแล้วสิ่งที่เรามาออกมาทำเนี่ยเราทำอะไรอยู่สิ่งอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่แบบ ฝึกกับพี่วชาเนาะแล้วพี่วชาจะเป็นคนที่ชอบ พาทำเวิร์กช็อปคือสอนให้เตยอะคิดเอง แล้วพอสอนให้เตยคิดเองอะมันจะเป็นสิ่งที่เราจะจำทุกอย่างเลยนะทุกคนขนาดเตยเนี่ย ไม่ได้เรียนกับพี่วชามาเป็นปีแล้วเนาะ แต่ทุกคำสอนพี่วชานี่เวลาเตยใช้ชีวิตอยู่อ่ะมันยังคงแบบเข้ามาในหัวจึ้ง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 อยู่ตลอดเวลา อย่างนึงเลยอย่างเช่นสมมุติออกมาไลฟ์อย่างเงี้ย สมมุติเราเกิดความสับสนเนี่ยพี่วชาจะถามเลยว่า แล้วหนูต้องการอะไร ออกมาไลฟ์เนี่ย ไลฟ์ทำไม ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าอ่ะหนูมีความสุขค่ะ หนูออกมาทำสุขให้ตัวเอง โอเคแล้วไลฟ์แล้วมีความสุขไหมถ้ามีความสุขก็คือตอบโจทย์แล้วไงในสิ่งที่ต้องการจบ หรือ สมมุติว่า มีคนถามแล้วเราอ่ะรู้สึกว่ามันง่ายมากสำหรับเรามากเลยในส่วนมากเตยจะเป็นอย่างนั้นคือเวลาที่มีคนถามอ่ะแล้วมันง่ายมากสำหรับเราเลยไงแบบอุ้ยอันนี้โคตรง่ายง่ายมาก แบบสมมติว่าติดเรื่องนี้ขนามเตยแล้วอุ้ยง่ายมากเตยก็จะออกมาไลฟ์เนี่ยมันก็คือพออันเนี้ยก็คือตอบโจทย์เราในสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการที่จะแบ่งปันความง่ายให้เขาอ่ะได้รู้สึกง่ายไปเหมือนเราเนี่ยพอเราทำสิ่งนี้ได้แล้ว นั่นก็คือตอบโจทย์แล้วไงในสิ่งที่เราต้องการก็คือจบแปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่า ย้อนกลับมาที่เรื่องการแบ่งปันใช่ปะว่า สมมุติเราต้องการจะบอกคนนี้ว่าสิ่งนี้ง่าย แปลว่าอะไรเราก็ต้องการให้เขาอ่ะได้รับความง่ายเพราะฉะนั้นถ้าคนนั้นเขาได้รับความง่ายก็แปลว่าเราอ่ะ โอเคบรรลุจุดประสงค์เราหรือต่อให้ถ้าเขาฟังเราไม่รู้เรื่องเราก็ไม่ต้องไปเฟลนะทุกคน <laughs> เพราะส่วนมากคนก็จะฟังไม่รู้เรื่อง ไม่หรอกส่วนมากทุกคนเขาก็จะบอกว่าฟังเข้าใจง่ายแหละแต่ว่าไม่ว่าจะใดๆก็ตาม <laughs> การที่เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำน่ะนั่นก็คือ the best ที่สุดแล้วเสร็จแล้วจะกลับมาที่อะไรต่อนะ หัวข้ออะไรคืออะไรคือทุกคน <laughs> หัวข้ออะไรคืออะไรคะ หัวข้ออะไรก็คืออะไรนะ เธอรู้ไหมหัวข้ออะไรเราคืออะไร
ไม่รู้
เธอดูให้หน่อยดิ
แป๊บนึงนะ
จำไม่ได้ว่าหัวข้ออะไรคืออะไร รู้ไหม ขำ
เกิดมาเพื่อฟังตัวเอง
อ๋อ เกิดมาเพื่อฟังตัวเองแล้วเสร็จแล้วคราวเนี้ยเตยก็ <laughs> เราคนไม่ได้สับจับไปกระเดียนมาก มันก็เป็นสิ่งที่เตยฝึกฝนให้ตัวเองนะทุกคนถึงทุกวันนี้เตยก็ยังฝึกฝนเจียระไนตัวเองแบบละเอียดแล้วก็ละเอียดได้อีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือเตยไปดู Human Design เนาะ ดูเขาเรียกว่าพรสวรรค์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ขึ้นมาเลยว่าเหมือนเตยนี่จะเป็นคนที่ชอบในเรื่องจิตวิญญาณชอบในเรื่อง ความ miracle อะไรอย่างเงี้ยมากๆแบบชอบมากๆแล้วก็จะเป็นคนที่มีความรู้สึกที่แบบ feeling deep มีความรู้สึกที่มัน เหมือนแบบเกิดมาเพื่อที่จะแบบว่า มามาสอนให้ทุกคนอะ รู้สึกกับปัจจุบันขณะอะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองอ่ะชอบแล้วก็ทำในเรื่องนี้แล้วก็มาสอนคือทุกอันนี้มันขึ้นในนั้นเลยนะมันบอกว่า โดยส่วนมากแล้วอ่ะมนุษย์ทุกคนอ่ะจะสนใจแต่ what is หรือว่ากายภาพตรงหน้าความจริงที่อยู่ตรงหน้าทั้งที่จริงแล้วอ่ะ ความจริงคืออะไรคะ ความจริงก็คือ ความรู้สึกที่เราส่งออกณปัจจุบันค่ะมันไม่เกี่ยวว่าความจริงตรงหน้าคืออะไรแต่ว่ามันอยู่ที่ตอนนี้ เราส่งออกอะไรอยู่ไวเบชั่นเราคืออะไรเรากำลังรู้สึกยังไงอยู่ตอนนี้นั่นแหละค่ะคือ คืออะไร คือความจริงณปัจจุบัน <laughs> อะไรอันนี้ก็คือบ้าของแท้ ไม่ได้แกล้งบ้า เออนั่นแหละเขาก็เลยพูดมาประมาณนี้แล้วอันนึงที่เตยชอบมากเลยนะแล้วมันก็บอกว่าในบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่อะ บางครั้งเราอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่เป็นตรรกะ logic แล้วก็บอกเราว่าหัดมองความจริงตรงหน้าซะบ้างซึ่งเตยเกิดมาเป็นอย่างนั้นเลยทุกคน <laughs> แม่ก็บอกมันในนี่ มันในเนี่ย Wi-Fi เธอ
เราไม่ได้ปล่อยแล้ว
อ้าวเหรอแล้วมันขึ้น Wi-Fi ใคร มันขึ้น Wi-Fi ใครอยู่ตอนนี้ คือแม่เตยก็จะบอกว่าหัดมองความจริงตรงหน้าซะบ้างเพราะว่าจะชอบบอกว่าเหมือนเตยเนี่ยตั้งแต่เด็กจะชอบอยู่แต่กับในจินตนาการในโลกเพ้อฝันซึ่ง แพงมากค่ะ แพงมากเน็ตก็คือตูดตูดไม่ไหว เขาก็เลยบอกว่า ให้เราคือ ให้เราอะฟังข้างในตัวเอง ฟังข้างในตัวเองก็คือ เชื่อมั่นในข้างในของเราในสิ่งที่เอ่อ บางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถอธิบายบอกคนได้ด้วยตรรกะเหตุผลจริงๆแล้วอ่ะเอ่ออย่างเตยเองที่ว่าจริงๆเตยเกิดมาแบบนั้นนะเพราะว่า จริงๆเป็นคนที่ชอบวิทยาศาสตร์ชอบอะไรที่มันอธิบายได้เป็นเหตุเป็นผล แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งด้วยจะไม่ชอบอะไรที่แบบ อะไรก็ช่างที่มันไม่สามารถอธิบายได้หรือไม่เป็นเหตุไม่เป็นผลอ่ะเตยจะเป็นคนที่จะคิดอย่างนี้ตลอดคิดแบบตรรกะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตอนที่เตยมาเรียนศีลธรรมแล้วเตยสามารถมาในเส้นทางนี้ได้อย่างเต็มรูปแบบเพราะว่า เตยได้รับความกระจ่างแล้วเตยรู้ที่มาที่ไปรู้ว่าอะไรมันคือแก่นแล้วก็เอามาใช้กับชีวิตแล้วมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้อย่างแท้จริงแล้วพอเวลาบอกต่อมันไม่ใช่เกิดการเปลี่ยนแปลงได้แค่คนเดียวหรือสองคนไงคนเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเนี้ยเยอะมาก <laughs> มันไม่ใช่การมโนแล้วมันคือแบบเออแปลว่ามันเป็นคล้ายๆกับกฎวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ที่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอ่ะทุกคนเข้าใจไหมเออแต่ก็เลยแบบเออเรารู้แก่นเราเราเรามีความได้รับความกระจ่างแล้วมันก็เกิดจากสิ่งที่เราอ่ะทำฝึกฝนเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตตัวเอง ด้วยเราก็เลยค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในเส้นทางนี้แล้วเสร็จแล้วคราวนี้เขาก็บอกเราว่าบางครั้งในเวลาที่เราเติบโตมาในครอบครัวสมมุติว่าเราเกิดมาคนอาจจะบอกเราว่าให้รู้จักแบบ ทำตามเหตุตามผลของคนอื่นแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้มันขึ้นอย่างนี้เนาะอันนี้เตยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังว่าให้เราอ่ะฟังข้างในตัวเอง หัวข้อคืออะไรนะเธอ
เกิดมาเพื่อฟังตัวเอง
เกิดมาเพื่อฟังตัวเองอ๋อหมายถึงเขาบอกว่าเราอ่ะเกิดมาเพื่อที่จะฟังข้างในตัวเองแม้กระทั่ง ต่อให้คนอื่นน่ะ เขาจะ เขาจะอะไรนะ เขาจะไม่ได้เข้าใจอ่ะ เราก็ไม่ได้มีหน้าที่จะต้องไปอธิบายให้ใครเข้าใจ <laughs> มันขึ้นอย่างนี้เลยทุกคนที่อ่านเมื่อคืนที่อ่านประมาณว่าเออคุณแบบเกิดมาเพื่อที่ใช้การนำทางจากข้างในของคุณ เพราะฉะนั้น แล้ว แล้วเวลาที่คุณรู้ชัดว่าอันเนี้ยมันใช่ให้ไปกับข้างในของคุณในทางเนี้ยแล้วต่อให้คนอื่นจะไม่รู้ไม่เก็ตไม่ได้เข้าใจ ก็เรื่องของเขาแล้วเราก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องไปอธิบายใครซึ่งมันตรงกับสิ่งที่เตยฝึกสัจธรรมมาแล้วก็เป็นสิ่งนี้ก็คือเราตอนแรกอะเราชอบสัจธรรมมากใช่ป่ะทุกคนแล้วเราก็ฝึกฝนให้ตัวเองซึ่งสัจธรรมมันจะสวนทางกับอะไรข้างนอกใช่ไหมเช่น เราจะมา มีความสุข <laughs> โดยที่ไม่มีเหตุผลหรือว่าทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นมากอะคือสวนทางกระแสคนข้างนอกอะแต่ตอนนั้นเราก็ตั้งใจเลือกให้ตัวเองเพราะว่าเราฟังข้างในเราเราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันใช่ อ่ะเราฟังแล้วเรารู้สึกใช่เราก็แค่ทำตามพอเรารู้สึกใช่ใช่ป่ะแล้วบังเอิญทำต่อเนื่องมาแล้วมันบังเอิญเกิดผลลัพธ์ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้พอมาเออแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเตยก็เลยอยากที่จะบอกทุกคนว่า จริงๆแล้วอ่ะทุกคนก็มีปัญญาภายในของทุกคนอยู่แล้วเนาะบางคนจะเรียกธาตุรู้ผู้รู้ อะไรก็ได้มหาปัญญาซอสจักรวาลอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่ทุกคนจะเรียกอ่ะจริงๆทุกคนอ่ะก็มีอยู่ข้างในอยู่แล้ว ที่ เวลาที่ทุกคนฟังอะไรที่มันใช่ทุกคนก็จะรู้สึกเลยว่า yes สารจากซอสคืออะไรสารจากซอสคือ empower เวลาคุณฟังแล้วอำนาจมันอยู่ในตัวคุณมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งใดถ้าอะไรที่มันเป็นเงื่อนไขข้างนอกนะ อันนี้แบบด้วยความที่เหมือนเตยเรียนมากับพี่วัชชาเนาะพี่วัชชาจะเป็นคนที่ชอบพาเตยถอดเงื่อนไขทุกอย่างอะไรที่มันจะมาบล็อกเราว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้พี่วัชชาจะให้ถอดออกให้หมดเลย ว่ามันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆเราเชื่อแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้น มีแค่นี้ <laughs> เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราเราเชื่อแบบไหนเราก็จะเป็นอย่างนั้นถอดตรรกะ ข้างนอกออก เตยก็เลยจะเป็นคนที่แบบว่าเออแบบฝึกฝนสิ่งเนี้ยมาให้ตัวเองเนาะ งงพูดถึงเรื่องนี้ได้ไง อ๋อ แปลว่าเวลาที่คุณได้ฟังอะไรแล้วแล้วข้างในตัวคุณอะซอสคุณเห็นด้วยอะ ความรู้สึกข้างในคุณมันจะบอกเลยว่ามันใช่ yes empower มัน empower ในตัวคุณเนี่ยแหละคือสารจากซอสแต่ถ้าคุณฟังอะไรแล้วมันรู้สึก หนักๆงงๆนะ <laughs> เอ๊ะงงๆไม่ค่อยเคลียร์ นั่นแหละ นั่นแหละมันก็คือตามไวเบชั่นนั้น อ้าวสวัสดีค่ะคุณวชิรานะคะสวัสดีคุณสิริการกะมลปิยพัฒน์นะคะอ่าโอเคทุกคนประมาณนี้นะสวัสดีทุกคนนะคะก็ I love you ค่ะ ไปละบ๊ายบาย